สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปูนะในช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลค่ะ ความสุขปลูกได้กับสมหมายแฮปปี้ ทุกคนวันนี้แม่ปูพาทุกคนมา เก็บ มะยม มะยมเยอะค่ะทุกคนดกเนาะ ก็เลยจะเก็บไปทำเป็นมะยมเชื่อม แม่ปูเห็นเขาทำแล้วก็น่ากินดีนะ ก็เลยว่าจะลองทำดู จะสำเร็จไหมต้องลองดูทุกคนมะยมดกมาก จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ คนดก เดี๋ยวแม่ปูจะ ให้ดูใกล้ๆเนาะ เนี่ยค่ะทุกคนมะยม เยอะ เดี๋ยวนะ มันมองไม่ค่อยชัด นี่ เห็นไหม ดกค่ะทุกคน นี่ดกมาก แม่ปุ๊กก็เลยจะเก็บนะทุกคน ทีนี้ว่าเขาสูงเนาะ สูงคือมัน มัน มันเอื้อมไม่ถึง ทีนี้เราจะเอาเก้าอี้มาวางก็กลัวเก้าอี้หัก จะปีนก็กลัวต้นหัก เพราะว่าต้นน่ะ ต้นมันเพิ่งต้นเล็กๆแต่สูงมากแล้วแหละ สูงเอื้อมไม่ถึงเรากลัวหักนะทุกคนเรื่องของเรื่อง นี่ทุกคนวิธีเก็บ มะยมแม่ปูนะ นี่ไม่ถึงกับตัดรากถอนโคนนะคะ แค่ตัดกิ่ง นี่ทุกคนดกไหม นี่ เต็มกิ่งเลย ฝั่งโน้นอีก ทุกกิ่งนะทุกคน แล้วมันก็อยู่สูงเนาะ วิธีที่เราจะเก็บได้ก็คือต้องตัดมันลงมา มันเป็นการทดกิ่งของ ต้นไม้ด้วยนะ ยอดเขาจะได้ไม่สูงมาก ปีหน้าเราก็จะได้เก็บไม่ต้องสูงมากนะทุกคน เอาไว้สูงมากมันก็เก็บยากเนาะ มา เดี๋ยวเราเก็บ เก็บใส่อู้ร่วงด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรร่วงเราก็ตาก เนี่ยทุกคนเป็นพวงๆเลย อืม ทุกคน เยอะเลย เกือบเต็มครูแน่ หลังจากเราเก็บมะยมเสร็จแล้วนะทุกคน มะยมแม่ปุ๊กก็จะเอาไปทำมะยมเชื่อมด้วยนะ แล้วก็เรามาดู นี่ทุกคน เดี๋ยวเราไปเก็บฝรั่งต่อ แต่ว่าใกล้ๆฝรั่งทุกคน แม่ปูพาทุกคนมาดูอะไร นี่ บวบหอมค่ะ ทิ้งไว้เยอะเลย ทิ้งไว้ประมาณ ห้าหก ลูก แต่ลูกสมบูรณ์ก็มีสี่ลูกนะคะทุกคน เรากินจนอิ่มแล้วก็เลยจะเก็บไว้ให้เขา คือเป็นพันธุ์เนาะ เป็น เป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปนะคะทุกคน อุ๊ยแดดร้อน หน้าหนาวนะเนี่ย หนาวนะเนี่ย ทุกคนฝรั่งน่ะ มันเต็มที่แล้ว แล้วเราก็จะเก็บเขาไปกินแล้วนะทุกคน จริงๆเก็บไปหลายรุ่นแล้วแหละ แต่รอบนี้เราก็จะเก็บอีกนะคนนี่ลูกนี้ ฟูมาก เราก็จะเก็บแล้วก็ถุงก็ยังเก็บไว้นี่นะ นี่ทุกคน อวบฟูมาก อืม เก็บเลยค่ะเราจะเก็บแต่ลูกที่มันแบบสุกจัดๆแล้วนะคะ อย่างลูกเนี้ย นี่ อันนี้มันยังเขียวอยู่ก็ยังไม่เก็บนะทุกคน เนี่ยทุกคน ได้หนึ่งครุนะ ฝรั่งว่าจะปลูกง่ายก็ง่ายนะทุกคน ยากก็ยาก แต่ถ้าอะไรที่ปลูก ด้วยเพื่อให้ได้ปริมาณมากๆ เพื่อไว้ขาย มันก็จะต้อง ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ แต่อันนี้ของเราเนาะก็ปลูกอันไหนรอดเราก็ ไว้กินนะทุกคน ตอนเราปลูกต้นนี้นะ เราปลูกประมาณสี่ต้น ปรากฏว่ารอดหนึ่งต้น ก็ ก็ถือว่า อัตราการรอดอย่างที่เราปลูกแบบ ไม่ค่อยได้ดูเขามากเนาะ ก็ ก็ถือว่าได้อะทุกคน วันนี้ยัง ยังเขียวอยู่ แล้วเราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ย คือไม่ได้ใส่แบบ พวกยาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่ที่เพื่อนปลูกเพื่อนก็ไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงนะ ก็เป็นการห่อแบบนี้แล้วก็บำรุงต้นด้วยฮอร์โมนต่างๆเนาะ เราก็จะได้ผลไม้ที่ปลอดสารไว้ทานเองนะคะ ที่เขาปลูกสวนใหญ่ๆบางทีแมลงลงเอาไม่อยู่เขาต้องใส่สารเคมีเยอะเหมือนกันนะ พวกฝรั่งเนี่ย อันนี้เน่า อันนี้เป็นมะนาวไร้เมล็ดนะทุกคน ปลูกขยายเอาไว้ เพราะว่าต้นแม่เขาจะตายแล้วนะ นี่ต้นแม่ฝรั่งไร้เมล็ดของเรานะคะทุกคน ตัดกิ่งออกเยอะเลย เพราะว่ากิ่งเขาตายไง นานแล้วเป็นสิบปีแล้วนะคะต้นนี้ ก็เลยพ่อนะเอาตอนไปไว้เมื่อตะกี้ที่เราไปปลูกขยายออกเนาะ ต้นนี้ก็ไร้เมล็ดเหมือนกัน แต่เขาไม่ค่อยออกลูก เขาไม่ค่อยติดอ่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันไร้เมล็ดเหมือนกันนะทุกคน ไม่ติดเหมือนกัน สงสัยมีต้นมะพร้าวใกล้ๆ เกี่ยวไหมเนี่ย ต้นมะพร้าวก็เป็นมะพร้าว กะทิ ก็ไม่โตสักที สงสัยเราบำรุงรักษาน้อยไป เพราะว่าเราปลูกแบบเทวดาดูแลนะคะทุกคน แม่ปูเห็นลูกฝรั่ง อ๋อไม่ใช่ เอ่อ มะนาวไร้เมล็ด หนึ่งลูก เนี่ยเหรอ แค่ลูกเดียวเนี่ยเหรอ คือเขาไม่มีเมล็ดเลยเนาะ น้ำเยอะ เขาเรียกทูนเกล้าอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน พันทูนเกล้าเนาะ <coughs> แอบดู พ่อน่ะ ไปบำรุงต้นฝรั่งฝั่งโน้นนะคะ ปลูกเพิ่ม ห้าหก ต้น มาทุกคนเรา มาถอนหญ้าชวนชมต่อ นี่ชวนชมแม่ปุ๊ ตามสภาพ ตุกอดอสันสมดะตึก เรามาปลูก ปลูกฟักทองกันนะทุกคน ทุกคนอันนี้เป็นพันธุ์ที่เราที่เราเก็บไว้จากฟักทองที่เรากินนะ ก็แบบฟักทองรู้สึกเนื้อดีเนาะ เราก็เลยเก็บไว้ อันนี้พ่อเอาไปแช่น้ำแล้วก็ อบไว้หนึ่งคืนนะทุกคนมันก็งอกแล้ว เดี๋ยวเราจะลงปลูกเลยนะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้ ก็ พ่อปลูกมี มีแตงไทยนะ แล้วก็มีแตงโมค่ะทุกคน มีแตงไทย มีแตงโม แล้วก็มี มัน มันแครอทนะคะทุกคน นี่ปลูกปลูกตรงนี้มันแครอท เดี๋ยวพองอกยังไงเราคงต้องให้น้ำนะทุกคน เพราะว่า มันหน้าหนาว หน้าหนาวแล้วก็อากาศแล้งเริ่มจะแล้ง เรามีน้ำน่าจะถึงนะ น้ำจากสระน้ำโซลาร์เซลล์มา ดึงสายยางมานะคะทุกคน ถึงแหละ เนาะ ทุกคน ทุ่งนาอันเวิ้งว้าง โอเค คลิปนี้แม่ปุ๊พาทุกคนมาชมสวนแม่ปุ๊ ใน หน้าหนาว ทุ่งนาเกษตรผสมผสานของเรา ปลูกนั่นนิดนี่หน่อยนะคะ ทุกคนก็ทำให้เรา มีของกินตลอดทั้งปีนะคะ ตอนนี้มะม่วงก็เริ่มออกดอกแล้วเนาะ ก็ สามารถ มีอาหาร หลายๆฤดูกาลเลย นะคะคลิปนี้แม่ปูลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปแม่ปู ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ